พัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดีและคนเก่ง สู่เส้นทางความสำเร็จตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือเป้าหมายสูงสุดของโครงการทุนเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการคัดเลือกนักเรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาที่จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งกระจายอยู่ในภูมิภาคต่างๆ ได้สมัครขอรับทุนเศรษฐกิจพอเพียงมายังศูนย์สถานศึกษาพอเพียง
เจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งในทางเว็บไปแล้วนะคะ ค่ายนี้ไม่มีการแข่งขันตามที่อาจารย์บอกแล้วนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ตัวเรา
กระบวนการคัดเลือกนักเรียนทุนเศรษฐกิจพอเพียง โดยคณะกรรมการคัดเลือกของโครงการทุนเศรษฐกิจพอเพียง ที่ได้รับการแต่งตั้งจากมูลนิธิยุวสถิรคุณ มี2ขั้นตอนคือ ขั้นตอนแรกเป็นการพิจารณาคัดกรองจากเอกสารการสมัครอันประกอบด้วยข้อมูลเบื้องต้น เกี่ยวกับการเรียนและการร่วมทำกิจกรรมของนักเรียน คลิปวิดีโอ แนะนำตนเอง เป็นต้น ขั้นตอนที่ 2 เป็นการร่วมกิจกรรม ค่ายพอเพียงจิตอาสา โดยคณะกรรมการประเมินจากพฤติกรรมการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม และการแสดงความคิดเห็นของผู้สมัคร
ที่อยู่บนเขานะครับ มีอาชีพที่มั่นคง และมีรายได้และไม่ผิดกฎหมายครับ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนเป็นศูนย์แรก ที่พระองค์ท่านได้เริ่มมีแนวพระราชดำริว่าจะขยายผลการพัฒนา ซึ่งพระองค์ท่านได้สั่งสมประสบการณ์ต่างๆ ไปสู่พระสงฆ์นิกรอย่างไร เพราะฉะนั้นที่นี่และจุดนี้ต้นโพต้นนี้เป็นประวัติศาสตร์ของการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ
อยากให้น้องๆนะคะ ได้ตระหนักเห็นว่าการเข้ามาเป็นนักเรียนทุนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราก็มีหน้าที่เปรียบเสมือนต้นโพค่ะ ที่เรามีหน้าที่ที่จะทำให้ประเทศชาติของเรานะคะ อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข
เมื่อไหร่เรียนหนังสือจะได้ทุนไม่ได้ทุนไม่เกี่ยวนะคะ เรียนหนังสือท้อสู้ไม่ไหว หรือเมื่อทำงานแล้วท้อสู้ไม่ไหว นึกถึงวันนี้ นึกถึงต้นโพต้นนี้ แล้วบอกตัวเองว่าเราจะเติบใหญ่นะคะ แบบต้นไม้ของพ่อ แล้วอาจารย์เชื่อว่าพวกเราทุกคนก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้พระราชปณิธาน คือความหวังตั้งใจของพระองค์ท่านเป็นจริงได้
พ่อตรัสไว้ว่าควรสร้างศูนย์ศึกษา เขาหินซ้อนพัฒนาตามประสงค์ แหล่งเรียนรู้ชูเชิดเทิดธำรง น้ำมั่นคงป่าสมบูรณ์เกื้อกูลประชา ขอบคุณครับ